เด็กจะกินอะไร
ทุเรียน
เด็กๆจะกินอะไร
ทุเรียน
พร้อมหรือยัง
พอแล้ว
แกะไหม
แต่เย้
หิวไหม
เอว ป้าหิวหิว
เดี๋ยวเรามาแกะทุเรียนนะ
ป้าอยากกลับบ้านแล้ววะ อยากกลับบ้านแล้ววะ
อ้าวป้าป้อมอยู่นี่นี่นะ
อืมบ่ได้นอนยังค่ะ
อ้าวไปไหนอ่ะป้าป้า ป้าป้า หนึ่
พี่ชาถอยดีไหมคะ
ง
แม่ว่ามันจะโดนพี่ชานะลูก
เธอบอกอีกแล้ว
ทุเรียนจะโดนหนูเจ็บนะเนี่ย
โอ้ย โอ้ย ต้องเรียนยักษ์
อุ้ย ทุเรียนยักษ์
อยากยังไง อยากแค่ไหน
ทุเรียนยักษ์เหรอ
อุ้ย
ใหญ่ไหม
เรียนยักษ์ใหญ่
ทุเรียนใหญ่หรือเปล่
มาก
เรียนยักษ์แค่ไหน
า
ลงมานี่มา
ไม่เอาครับ
ที่นอนนอนเย็นทำนี่
เอออย่างงอแงแบบนั้น
ไม่เอา
น้อง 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 ทุเรียนจะทิ่มเท้า
ไม่เอาให้ทำไม่เอามาพาพนอน
อ่า เดี๋ยวแม่เอาให้ครับ
ไม่ไม่ ไปแล้ว ไม่สวย
ทุเรียนอะไรนะเนี่ย
ตัวเดียว
กันอะไรครับ
ตัวเดียว
กัน
ตัน
ทา
รัก
ว้า
อยาก
ว ทุเรียนกันทารักเหรอ
เรียนกันโอ้ยวาย
Why Why
ไม่เอาอะไรไปใส่กันอ่ะ
เอาจาน
เอาไปใส่เราอ่ะ
เอามาแล้ว
แม่หันเหรอ
มันจะได้แกะง่ายไงลูก
มันต้องหันอีกเหรอ
ไม่เอาอะไรลองเลยมันถึงเก็บง่ายมาลองนี่เอามา โอ้ย <laughs> ว้าว
อยากกินอ่ะ
น่ากินไหม
น่ากินอ่ะ
ชิมก่อนไหม
กินก่อน
ใครจะชิม
อันนี้
ทิชาชิมไหม
อ้าว บ่แก่บ่ค่อยแก่
เอาให้ยายด้วย เอาเอาให้ทิชาด้วย
อ่ะโอ้ ไหนกินดูสิกินโชว์ดูสิอาทิชา นี่อ่ะ หืม
อร่อยไหมครับ
หืม
อร่อย
เยี่ยมยังไง ทามี่เยี่ยมยังไงลูก ว้าว
เอาอีกไหมครับ โอ้โห มา
ถั่วแม่ถั่ว
ไหนถั่ว
แม่ถั่ว
เขาเรียกว่าเม็ด ไม่ใช่ถั่ว ทามีเอ้ย อือหือ
อร่อยมาก
แต่หวานหวาน
มันปะ
มันหวานมันขนาดว่าไหนไม่ค่อยไม่ค่อย
เรากินทุเรียนกันเฉยๆก่อนเดี๋ยว
ทำไม
เอาอีก
โอ้โหเอาเลยครับผมเอาเลย อือหือ
ดูแล้ว
ทุเรียนที่สวนใคร
ใหญ่
สวนใครคะ
สวนเก
สวนคุณ
สวน
คุณยายคุณตายายอะไรเอ่ย
ยายอะไรคะ
ยาดู
ตาอะไรคะ
จะตัดยา
อืมเยอะ เยอะ อือหือ นี่นี่ โอ้โห นี่พี่มันชอบจริงๆเว้ย แต่มันอยากเด็กไปแน่ โอ้
ได้เองละนะ
ทามี่ขอ
ตัวไปกินทุเรียนก่อนนะคะ
อย่าลืม
กดติดตามเจ้าทามีด้วย
กดซับ
ขายให้ช่างทามีนะคะบ๊ายบายกงเก่งกงเก่ง
อืม